สวัสดีทุกคนตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ผมจะมาป้อนอาหารให้ปลาช่อนข้าหลวงผมนะครับ เจ้าหมูแดงนะครับ ตอนนี้ได้ชื่อแล้วนะครับ ตอนนี้ดอกน้องก็เริ่มมาแล้ว แต่ว่าอารมณ์ของปลาผมนะ บางวันก็แดงบางวันก็เหลืองนะครับ ตอนนี้เป็นแดงบาริโต้เนาะโอเค อาหารที่ให้ก็จะเป็นนี่ไก่บดนะครับ เลยหมูแดง ตุ้ม เอาข้ามไม่โดนครับ อย่างเงี้ย อาหารประจำวันของปลาผมเลยครับวันละมื้อเท่านั้นนะฮะเวลาเราให้ตอนนี้ก็จะกินแบบกิน ประมาณนี้แหละครับ1ช้อนนะครับแค่นี้เลยแล้วก็ไม่ต้องให้เขาอีกนะครับวันพรุ่งนี้ค่อยให้นะครับสำหรับปลาช่อนข้าหลวงนะครับ อ้วนนะตอนนี้อ้วนมากแดงบาริโต้จะโตช้าครับแต่ถือว่าย้ายตู้มาตู้48แล้วก็เดี๋ยวเริ่มโตเร็วขึ้นหน่อยละ ถ้ากินไม่ต้องรีบ อันนี้จะเป็นไก่บดนะคืออกไก่นะครับ ด้านล่างนี่ผมสวยนะครับ โอเคครับใครชอบที่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ